เมื่อมาถึงเดือนกันยายนก็ต้องเรียกว่าเป็นเดือนที่อยู่ในฤดูน้ำหลากตามธรรมชาติด้วย แต่ปีนี้คุณว่าจะมีโอกาสเกิดปัญหาน้ำหลากหรือไม่
สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ 360 องศาเอ็นเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว เสนอ
สวัสดีครับนี่คือสถานีรักโลก 360 องศา รายการเพื่อการพยากรณ์อากาศและสิ่งแวดล้อมของคุณกับผมแซ็ก ธนินวัฒน์ พัฒนวีรคุณ เดือนกันยายนเป็นเดือนที่มักเกิดน้ำหลากตามธรรมชาติทุกปี แต่ปีนี้คุณว่าจะมีโอกาสเกิดปัญหาน้ำหลากหรือไม่ทุกปีที่เดือนกันยายนมีปัญหาน้ำหลากก็เพราะว่าในช่วงเดือนก่อนหน้าร่องมรสุมหรือร่องฝนจะให้ฝนที่ตกหนักๆแก่ภาคเหนือซึ่งเป็นแหล่งต้นน้ำของลุ่มเจ้าพระยาจนมีน้ำสะสมมากพอเข้าเดือนกันยายนก็กลายเป็นมวลน้ำเหนือมหาศาลหลากมาเต็มลำน้ำท่วมสองฟากฝั่งทุ่งเจ้าพระยาทุกปีแต่ปีนี้พบสัญญาณสถานการณ์เปลี่ยนน้ำเหนืออาจไม่พอให้เกิดน้ำหลากก็ได้ผมอยากให้คุณผู้ชมดูการเปรียบเทียบแผนที่ฝนสะสมของกรมอุตุนิยมวิทยา 2 ภาพนี้นะครับ ภาพซ้ายมือแสดงฝนสะสมรวมตั้งแต่ต้นปี 63 มาจนถึงปัจจุบัน ส่วนภาพขวามือนั้นเป็นการเอาค่าของภาพซ้ายไปเปรียบเทียบกับค่าปกติแล้วแสดงผลออกมา ประเด็นสำคัญที่อยากให้ดูง่ายๆก็คือ ผลของการเอาฝนตั้งแต่ต้นปีไปเปรียบเทียบกับค่าปกติแล้วได้ผลเป็นสีแดงเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งหมายความว่าฝนยังคงตกต่ำกว่าค่าปกติ หรือฝนยังตกน้อยอยู่มาก โดยเฉพาะโซนภาคเหนือภาคกลางที่เรากำลังพูดถึงปัญหาน้ำหลากอยู่นี้แบบนี้ก็ชัดเจนมีโอกาสสูงที่ชาวลุ่มเจ้าพระยาจะไม่เจอน้ำหลากในเดือนกันยายน แต่ที่เจอจะเป็นแค่น้ำท่วมขังจากฝนตกหนักแล้วไม่นานก็ระบายออกสำหรับภาคอื่นๆสถานการณ์ก็เป็นเช่นเดียวกันคือฝนยังน้อยมากและไม่มีน้ำสะสมที่ต้นน้ำปัญหาน้ำหลากจึงมีโอกาสเกิดได้น้อยด้วยและนี่คือสถานีรักโลก300องศาสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว